สกัดฟ้าทะลายโจรกับสารสกัดจาก KERRA เนี่ยก็ชัดเจนว่าสารสกัดจาก KERRA เนี่ยดีกว่าฟ้าทะลายโจร700 เท่านะครับ
โอ้700 เท่าเลย
700 เท่าเลยครับครับ
ช่วงนี้รู้สึกโควิด -19 กลับมาระบาดอีกแล้วนะครับอาจารย์
ใช่ครับก็ตอนนี้โควิดก็ระบาดเป็นหมื่นคนนะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตจากโควิดด้วยครับจากข่าวที่ออกมา
ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาที่เราทำวิจัยตัวตำรับสมุนไพร KERRA กันมาตลอดเนี่ยอาจารย์ลองเล่างานวิจัยให้ฟังว่าตำรับสมุนไพร KERRA เนี่ยมันมีประสิทธิภาพหรือมันไปยับยั้งโควิดอะไรได้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับก็จากการทดลองที่เราลองทำการทดลองกับสมุนไพรกลุ่มตำรับ KERRA เนี่ยนะครับแล้วก็มีผลงานวิจัยในห้องปฏิบัติการว่ามันสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่2ชนิดนะครับเอนไซม์ตัวแรกคือเอนไซม์โควิด protease นะครับเอนไซม์ตัวนึงคือเอนไซม์ RNA-dependent RNA polymerase ซึ่งตัวหลังเนี่ยเป็น target ของยาในกลุ่มฟาวิลิพาเวียหรือโมโนพิลาเวียที่เรากินกันอยู่เนี่ยครับแล้วก็ว่า KERRA เองเนี่ยสามารถจะยับยั้งเอนไซม์2ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลยครับ
เรามีการทดสอบเปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันอย่างเช่นริโทนาเวียด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราทดสอบกับริโทนาเวียแล้วก็ทดสอบกับยาสมุนไพรคือตัวอื่นด้วยคือฟ้าทะลายโจรด้วยครับเมื่อเราเทียบสารสกัดฟ้าทะลายโจรกับสารสกัดจาก KERRA เนี่ยก็ชัดเจนว่าสารสกัดจาก KERRA เนี่ยดีกว่าฟ้าทะลายโจร700 เท่านะครับ
โอ้700 เท่าเลย
700 เท่าเลยครับ
ครับครับแล้วเทียบกับริโทนาเวียเป็นยังไงครับ
ถ้าเทียบกับยาแผนปัจจุบันเนี่ยผลก็ออกมาดีอาจจะดีแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าแผนปัจจุบันเนี่ยเป็นยาเชิงเดี่ยวอะครับผลมันจะดีกว่าอยู่แล้วในเชิงปกติอะครับยาเชิงเดี่ยวเนี่ยปกติเรากินสัก20 มิลลิกรัม50 มิลลิกรัมเนี่ยฮะแต่ KERRA เรากิน500 มิลลิกรัมเนี่ยด้วยปริมาณที่เรากินเยอะกว่าเนี่ยผลมันก็จะมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันในเชิงการทดลองอะครับ
นั่นหมายความว่า KERRA เนี่ยเขามีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่โควิด -19 ใช้ในการขยายตัวทั้ง2ตัว
ใช่ครับจากการทดลองทั้ง2 ตัว
ก็คือ protease
protease แล้วก็ RNA-dependent RNA polymerase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ไวรัสใช้ในการแบ่งตัวครับใช้ในการเพิ่มจำนวน DNA
นั่นหมายความว่า KERRA เนี่ยสามารถยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสภายในเซลล์ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ในทางคลินิกเนี่ยเราก็จะพบว่าคนที่สมมติว่าเรามาสัมผัสเสี่ยงแล้ว
ป้องกัน
คนนั้นเนี่ยกินป้องกันเนี่ยพบว่ามันไม่ป่วย
ครับ อันนี้เป็นเชิงป้องกันถ้าในผลการทดลองเป็นแบบนี้อาจจะแปลผลในเชิงป้องกันได้แบบนี้ครับว่าการกินป้องกันไว้ก่อนเนี่ยก็จะป้องกันการป่วยได้หรือว่าถ้าไวรัสยังมีการเจริญเข้าไปในร่างกายแล้วยังไม่เยอะมากเนี่ยก็สามารถจะป้องกันได้ในเชิงคลินิกแปลผลได้แบบนี้ครับ
นะครับ ในส่วนของการทดลองหนึ่งที่เรามีการปล่อยไวรัสเข้าไปแล้วก็ดู RT-PCR ใช่ไหมครับดูปริมาณของไวรัสที่เพิ่มขึ้นการทดลองตรงนี้เป็นยังไง
อ่า ครับครับครับ ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังก็คือจริงๆเราจะดูปริมาณของไวรัสด้วยเครื่อง real time PCR ครับซึ่งการทดลองเราก็ทำเหมือนกันก็คือว่าเราใส่ไวรัสเข้าไปในเซลล์แล้วถ้าเกิดไวรัสมีการเพิ่มจำนวนขึ้นปั๊บเนี่ยค่า real time PCR ก็จะต่ำลงอย่างเงี้ยครับก็ใส่สารสกัดสมุนไพรเข้าไปก็พบว่าจะฆ่าไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพในห้องแลบนะครับ
ครับก็คือว่าปริมาณไวรัสที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะลดลง
ครับ ก็คือ ก็ลดลง ก็คือปริมาณไวรัสจะลดลงครับจาก
คือไม่เหมือนกับการควบคุมที่ไม่มีตัวสารเคอร่า
ที่ไม่มีสารสกัดใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นนี่ไวรัสตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกเป็นยังไงครับอาจารย์
อ่ะ คราวนี้ก็จากโจทย์ที่ทางคุณพัฒน์ถามเนี่ยก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะยับยั้งไวรัสได้ตัวเดียวไหมเนื่องจากเราเป็นสารสกัดแบบองค์รวมเราไม่ใช่สารตัวใดตัวหนึ่งนะฮะคราวนี้เราก็เลยลองอยากลองไวรัสตัวอื่นบ้างหรือในกลุ่มของพวกกลุ่มของเอนไซม์ที่เป็น RNA ไวรัสอะไรพวกนี้ฮะเราก็เริ่มต้นจาก HIV ก่อนนะครับจากการทดลองเนี่ยซึ่งเราก็ตีพิมพ์ผลงานวิจัยนี้ไปแล้วนะครับก็พบว่าสารสกัด KERRA เนี่ยยับยั้ง HIV อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับก็สามารถจะยับยั้งเอนไซม์ในกลุ่มของ reverse transcriptase ได้ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้ในการเพิ่มจำนวนของไวรัสเหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ลองกับไวรัสตัวอื่นเช่น HPV นะครับหรือ Herpes เนี่ยก็มีประสิทธิภาพก็แปลกใจก็ตกใจเลยว่ามันดีกับไวรัสหลาย ๆ ตัวจริงๆหรอ ซึ่งงานวิจัยเราก็ทยอยตีพิมพ์พวกนี้ครับก็ HPV ตีพิมพ์แล้วนะครับ Herpes เนี่ยกำลังตีพิมพ์อยู่นะครับกำลังรอผล นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำการทดลองเบื้องต้นเนี่ยกับพวกอินฟลูเอนซ่านะครับกับเชื้อไข้หวัดใหญ่ ก็พบว่าสามารถยับยั้งเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยครับแล้วก็ผลงานล่าสุดที่กำลังจะรวบรวมผลงานตีพิมพ์คือทำกับแดงกีนะครับหรือว่าไข้เลือดออกนะครับก็พบว่านักวิจัยที่ทำเนี่ยก็ยังตกใจว่าสารสกัด KERRA เนี่ยมีประสิทธิภาพในการยับยั้งไข้เลือดออกได้ดีมากเลยครับ
โควิด -19 เนี่ยหรืออินฟลูเอนซ่าก็ตามเนี่ยมันจะมีผลสืบเนื่องก็คือว่าหลังจากที่เขาเชื้อเขาเข้าสู่ร่างกายถ้าเกิดว่า
ครับ
viral load เนี่ยมันสูงขึ้นมากๆมันทำให้ปอดอักเสบ
สูงใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีทำงานวิจัยตรงนี้ไหมครับ
มีการทำการทดลองเรื่องปอดอักเสบอยู่ครับจริงๆแล้วการทำปอดอักเสบกับ KERRA เนี่ยเราได้ test ละเราได้จำลองการอักเสบของปอดขึ้นมาให้เกิดการอักเสบขึ้นมาครับเราดูผลว่า KERRA เนี่ยช่วยลดการอักเสบในปอดได้ไหมในงานวิจัยก็ยืนยันว่าสามารถลดการอักเสบในปอดได้นะครับโดยการไปกดการทำงานของในกลุ่มของไนตริกออกไซด์ลดการทำงานของไนตริกออกไซด์ลงลด TNF alpha แล้วก็ลด interleukin บางตัวได้ครับ
อ๋อครับทีนี้เราก็เลยในทางคลินิกเนี่ยผมก็มองว่าอย่างเรารักษาคนไข้ในคลินิกไม่ว่าจะเป็นพวกโควิด -19 หรืออินฟลูเอนซ่าเนี่ยเราก็ใช้ KERRA เนี่ยในการยับยั้งไวรัสกลไกขาหนึ่ง
ครับ ครับ
อีกขาหนึ่งก็คือเราก็ใช้ KERRA เพื่อที่จะลดการอักเสบของปอด
ลดการอักเสบโอเคครับ
มันก็จะได้ผลบวกกันทำให้คนไข้
คู่ขนานกันครับผม
อาการไม่ลุกลามแล้วก็สามารถที่จะหายจากโรคได้เร็ว
ครับ ครับผม
นะครับ